ใช้มนต์บังตาข้าราชบริพารของพระพุทธเจ้าหลวง เมื่อครั้งที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จโดยชลมารคมาตรวจราชการที่เมืองสุพรรณบุรี เมื่อราวๆ100 ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านชาวเมืองและก็วัดวาอารามสองฟากฝั่งลำน้ำท่าจีน ตามรายทางเสด็จต่างประดับธงทิวรอรับเสด็จกันทั่วทั่ว รวมทั้งวัดน้อยของหลวงปู่ด้วย การเสด็จครั้งนี้นอกจากแวะนมัสการหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเป็นปฐมแล้ว พระองค์ท่านก็ได้แวะขึ้นเยี่ยมวัดบางวัดตามรายทางด้วย ในครั้งนั้นพระองค์ทรงทราบถึงประวัติความเป็นมาของหลวงปู่เนียมเป็นอย่างดี จึงได้รับสั่งว่า เมื่อขบวนเรือถึงวัดน้อยให้แวะเยี่ยมหลวงปู่ด้วย จะเป็นเหตุใดก็ไม่ปรากฏ เที่ยวแรกขบวนเรือแจวกันเพลิน ผ่านเลยวัดน้อยขึ้นไปจนถึงวัดถัดไป จึงเอะอะกันว่าเลยวัดไปแล้วเกือบคุ้งน้ำ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ทรงรับสั่งให้กลับเรือ แต่แล้วก็เกิดการแจวเรือเลยวัดอีกจนได้ พวกพนักงานเรือคราวนี้เหงื่อท่วมตัว ด้วยเกรงพระราชอาญา กราบทูลขอพระราชทานอภัยโทษ และจะกลับขบวนเรืออีกครั้ง เพื่อจะแวะให้ได้ แต่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงกลับไม่ถือโทษอะไร ตรัสว่าไม่ต้องแวะแล้ว เจ้าวัดคงไม่ยินดีต้อนรับเรา และแล้วเราก็เสด็จเลยแวะไปที่วัดตะค่า หรือว่าวัดตะเคียนทองในปัจจุบัน ให้ท่านสมภารรดน้ำมนต์ให้แทน และก็ได้ถวายเครื่องอัฐบริขารจำนวนหนึ่งให้เจ้าอาวาส ซึ่งท่านเจ้าอาวาสรูปนั้นก็เก็บรักษาไว้ไม่ยอมนำออกใช้ และเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา ได้มีการค้นพบสิ่งของเหล่านั้น และเป็นเรื่องฮือฮากันในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2539 นี่เอง คราวนี้ย้อนมาทางด้านวัดน้อยบ้าง มีเรื่องเล่าขานกันสืบมาว่า แม้คราวนั้นจะมีการประดับประดาธงทิวรับเสด็จตามธรรมเนียม ตามวัดทั้งหลาย พระเณรจะต้องมีการสวดชยันโตถวายพระพร เมื่อขบวนเรือมาถึงหน้าวัดที่วัดน้อยก็เช่นกัน แต่พวกลูกศิษย์ลูกหาได้สังเกตเห็นหลวงปู่เก็บตัวเงียบอยู่ในกุฏิ ไม่ออกมาสวดชยันโตร่วมกับพระลูกวัด จึงเข้าไปถามกันภายหลังถึงเหตุที่ไม่คอยรับเสด็จเหมือนสมภารวัดอื่น หลวงปู่ก็ว่า ก็กูมัวแต่หายใจคว่ำนั่งภาวนากลัวว่าพระองค์ท่านจะแวะวัดกูสิวะ พวกลูกศิษย์ญาติโยมก็ซักถามว่ามันเรื่องอะไรกันใครๆก็อยากให้เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแวะเยี่ยมกันทั้งนั้น หลวงปู่ก็ตอบว่า พวกมึงดูสิวัดกูมีอะไร หมาแมวไก่เกลื่อนไปทั้งวัด ยิ่งบนกุฏิกูมันก็ขี้กันเกลื่อนเหม็นไปหมด แล้วจะให้กูเอาหน้าไหนไปรับเสด็จพระองค์ท่าน เล่าโดยพระเดชพระคุณท่านนะครับ พระครูสุมนภาวนานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอบางปลาม้า และก็เจ้าอาวาสวัดกลางนะครับ